สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะผม อ่า สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดต ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะผม เกมจะอัปเดตเข้ามาในเวลา เก้าโมงนะ เปลี่ยนเวลาเลยนะผม ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น เจ็ดโมงเช้านะฮะ แต่พอเปลี่ยนเวลาปิดอัปเดตเนี่ย เวลาอัปเดตวันจันทร์เนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยนะผม ก็คือจะมีการอัปเดตเข้ามาในเวลา เก้าโมงนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ มา วันจันทร์มีอะไรมามั่งครับผม ก็ประมาณนี้เลย มีบล็อกดอนะผม อันแรกก็คือบล็อกดอของลีกอังกฤษนะฮะ อันนี้ใครจะเปิดมั่งก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะฮะ แล้วก็ส่งทีม feature นะผมนะฮะ ส่งทีม feature ส่ง club selection นะผม ก็จะเป็นแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะ แมนซิตี้ก็เด็ดๆก็น่าจะเป็นกาเบรียลเจซุสนะสำหรับผมนะ กาเบรียลเจซุสนะผม ลิเวอร์พูลก็ซาร่าแหละ ซาร่ามาเน่นะฮะ ส่งทีมนี้ก็ถามว่าน่าเปิดไหมก็น่าเปิดอยู่นะนะฮะ น่าเปิดอยู่นะ ส่งทีม feature แล้วก็บล็อกดอกนะผม แล้วก็มี matchday นะฮะ แล้วก็จะมี matchday ด้วยผม ก็จะเป็นอ่าแปดร้อย eFootball Point แล้วก็สี่ร้อยทองนะฮะ matchday นะฮะ บางคนถามว่ามันแจกเหรอ แจกฟรีเหรอ แจกฟรีไหมก็ต้องเล่นอ่ะ <laughs> ถ้าไม่เล่นก็ไม่ได้นะผม ถ้าอยากได้ตามนี้ สี่ร้อยทองแปดร้อย eFootball Point ก็ต้องเล่น matchday นะ นะ คนนี้ไม่ได้แจกฟรีนะฮะ ก็ต้องแลกมาด้วยเอ่อการเสียเวลาเล่นนะครับผม นะ บางคนแบบ เอ้ย ไม่ได้สี่ร้อยทองเลย ก็คนมีให้เราเล่นนะทุกคน ไม่ได้แจกแบบ แบบเข้าแบบเข้าเกมปุ๊บได้เลยไม่ใช่นะผม เป็นการเล่น matchday นะฮะ นี่ต้องอธิบายต้องอธิบายวะ <laughs> นะผม ต้องเล่น matchday นะถึงจะได้นะสี่ร้อยทองเนี่ยนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.